ยินดีต้อนรับกลับมาที่ช่อง A Car Review วันนี้เราจะพาทุกคนไปรีวิวหนึ่งในนวัตกรรมที่เล็กแต่ทรงพลังที่สุดในโลกของรถบ้านและพาหนะไฟฟ้า นั่นคือ 2025 Tiny Camper Tricycle RV รถบ้าน 3 ล้อขนาดเล็กที่ดูเหมือนจะหลุดมาจากอนาคต ออกแบบมาเพื่อคนรักการเดินทางคนเดียวหรือคู่รักที่ต้องการอิสระบนถนน มันคือการผสมผสานระหว่างความสะดวกสบาย ความทันสมัยและความเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมอย่างลงตัววันนี้เราจะพาทุกคนไปชมทั้งดีไซน์ภายนอก ภายในสมรรถนะและราคากันอย่างละเอียด เริ่มจากภายนอกตัวรถก่อนเลย 2025 Tiny Camper Tricycle RV มาพร้อมดีไซน์ล้ำยุคที่ดึงดูดสายตาทุกคู่เมื่อเห็นเป็นครั้งแรก โครงสร้างทำจากอลูมิเนียมน้ำหนักเบาผสมวัสดุคอมโพสิตที่ช่วยให้ตัวรถมีน้ำหนักเบา ทนทานและประหยัดพลังงานมากขึ้นเส้นสายการออกแบบโค้งมนลื่นไหลไฟหน้าเลดแบบบายาวให้ความรู้สึกเหมือนยานอวกาศขนาดย่อม ด้านหน้าเป็นกระจกบังลมแบบพาโนรามาให้ทัศนวิสัยกว้างขวาง พร้อมฟิล์มกันแดดส่วนกระจกมองข้างปรับได้ด้วยระบบไฟฟ้า ด้านหลังติดตั้งไฟท้ายเลดที่รวมไฟเบรกและไฟเลี้ยวไว้ในแถบเดียว ดูล้ำและลงตัวขนาดตัวรถกระทัดรัดจนสามารถจอดในโรงรถทั่วไปได้ แต่ยังคงโดดเด่นจนใครๆก็ต้องหันมอง ส่วนโมดูลแคมป์อยู่ด้านหลังดีไซน์เป็นแคปซูลที่สามารถเปิดออกเหมือนท้ายรถแฮชแบ็กเมื่อจอดรถสามารถขยายส่วนท้ายออกเล็กน้อยเพื่อเพิ่มพื้นที่ภายใน หลังคามีแผงโซลาร์เซลล์ที่ช่วยจ่ายพลังงานให้ระบบไฟและพัดลมระบายอากาศ เหมาะกับสายแคมปิ้งที่ชอบเดินทางแบบ off-grid โดยไม่ต้องพึ่งไฟฟ้าภายนอก มาดูภายในห้องโดยสารกันบ้างถึงจะขนาดเล็กแต่การจัดสรรพื้นที่ทำได้อย่างชาญฉลาดมาก ภายในตกแต่งด้วยวัสดุน้ำหนักเบาแต่แข็งแรงผนังภายในบุฉนวนกันความร้อนและเสียง ด้านบนติดไฟเลดแบบแถบยาวให้แสงสว่างอบอุ่นตอนกลางคืน บริเวณพักผ่อนเป็นโซฟาที่สามารถพับแปลงเป็นเตียงนอนได้ รองรับได้ 1-2 คนหมอนและเบาะใช้โฟมเกรดสูงให้ความสบายแม้จะนอนหลายคืนต่อเนื่อง ใต้พื้นที่เตียงยังมีช่องเก็บของซ่อนสำหรับใส่สัมภาระ เสื้อผ้าหรืออุปกรณ์ครัวขนาดเล็ก ครัวขนาดเล็กภายในมาพร้อมเตาไฟฟ้าแบบเหนี่ยวนำอ่างล้างจานขนาดเล็กพร้อมถังเก็บน้ำสะอาด และตู้เย็นมินิที่ใช้พลังงานจากแบตเตอรี่ของรถ มีโต๊ะพับได้ที่สามารถใช้รับประทานอาหารหรือทำงานได้ พื้นที่โดยรวมโปร่งสบายเพราะมีช่องแสงธรรมชาติและช่องระบายอากาศที่ออกแบบอย่างดี ระบบความบันเทิงภายในติดตั้งแผงสมาร์ทพาเนลบนผนัง เชื่อมต่อบลูทูธ Wi-Fi และระบบนำทางมีพอร์ต USB และ Type C สำหรับชาร์จอุปกรณ์ต่างๆตอบโจทย์คนยุคดิจิทัลอย่างครบครัน ต่อมาในส่วนของสมรรถนะการขับขี่ Tiny Camper Tricycle RV ขับเคลื่อนด้วยมอเตอร์ไฟฟ้าขนาด 15 กิโลวัตต์ให้แรงบิดทันใจและขับขี่ได้อย่างเงียบสงบ ความเร็วสูงสุดอยู่ที่ประมาณ 80-90 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ซึ่งเพียงพอสำหรับการเดินทางทั้งในเมืองและระหว่างเมือง แบตเตอรี่สามารถวิ่งได้ระยะทางราว 160-200 กิโลเมตรต่อการชาร์จเต็ม 1 ครั้ง และสามารถเพิ่มระยะทางได้เล็กน้อยเมื่อใช้พลังงานจากแผงโซลาร์เซลล์ การชาร์จด่วนสามารถเติมพลังจาก 20%ถึง 80%ได้ภายในเวลาไม่ถึง 1 ชั่วโมงเมื่อใช้สถานีชาร์จไฟฟ้ามาตรฐาน ระบบกันสะเทือนใช้โช้คหน้าแบบเทเลสโคปิกและโช้คหลังเดี่ยวให้ความนุ่มนวลแม้บนถนนขรุขระ ระบบเบรกดิสไฮดรอลิกทั้ง 3 ล้อให้แรงเบรกที่มั่นใจ การบังคับเลี้ยวเบาและแม่นยำแม้ผู้ขับใหม่ก็ขี่ได้สบาย โครงสร้างตัวรถถูกออกแบบให้มีจุดศูนย์ถ่วงต่ำ เพิ่มความมั่นคงขณะเข้าโค้งหรือเบรก ระบบเบรกแบบชาร์จกลับพลังงาน Regenerative Braking ยังช่วยเพิ่มประสิทธิภาพและระยะทางขับขี่ได้อีกด้วย ระดับเสียงแทบไม่มีเลยทำให้การขับขี่รู้สึกเงียบและผ่อนคลาย ในส่วนของความปลอดภัยรถคันนี้ติดตั้งระบบควบคุมการทรงตัว ระบบไฟฉุกเฉิน SOS กล้องมองหลังและระบบบล็อกอัจฉริยะผ่านแอปมือถือ บางรุ่นยังมีระบบ GPS ติดตามตำแหน่งอีกด้วย มาถึงเรื่องราคา 2025 Tiny Camper Tricycle RV เริ่มต้นที่ประมาณ 14,000 ดอลลาร์หรือราวๆ 520,000 บาท ขึ้นอยู่กับภูมิภาค รุ่นท็อปที่มาพร้อมแบตเตอรี่ระยะทางไกลขึ้นและแผงโซลาร์เซลล์เสริมจะอยู่ที่ราว 18,000 ดอลลาร์หรือประมาณ 670,000 บาท เมื่อเทียบกับรถบ้านทั่วไปถือว่าราคาคุ้มค่ามาก ต้นทุนการดูแลรักษาก็ต่ำเพราะระบบขับเคลื่อนไฟฟ้ามีชิ้นส่วนที่สึกหรอน้อย ค่าประกันและค่าพลังงานก็ประหยัดกว่ารถใช้น้ำมันหลายเท่า เหมาะกับคนที่อยากมีรถบ้านส่วนตัวโดยไม่ต้องลงทุนสูง เมื่อรวมทุกปัจจัย ดีไซน์ที่โดดเด่นห้องโดยสารที่ครบครัน สมรรถนะที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม และราคาที่เอื้อมถึง 2025 Tiny Camper Tricycle RV คือพาหนะที่เปลี่ยนแนวคิดเรื่องการท่องเที่ยวขนาดเล็กให้กลายเป็นจริง มันคืออิสระในรูปแบบใหม่ที่ตอบโจทย์ชีวิตคนรุ่นใหม่อย่างแท้จริง รถคันนี้เหมาะกับใคร เหมาะกับนักเดินทางคนเดียวคนรักความเรียบง่ายหรือคนทำคอนเทนต์ที่อยากใช้ชีวิตบนถนนแบบอิสระ นอกจากนี้ยังเหมาะกับคนชอบเที่ยวสุดสัปดาห์ที่ไม่อยากลากเทรลเลอร์หรือซื้อรถบ้านคันใหญ่ ไม่ว่าจะเป็นการไปทะเลภูเขาหรือท่องเที่ยวในเมืองรถคันนี้พร้อมไปกับคุณทุกที่ ในปี 2025 ที่โลกกำลังมุ่งหน้าสู่การเดินทางแบบยั่งยืน รถ Tiny Camper Tricycle RV คือภาพสะท้อนของอนาคต ยานยนต์ไฟฟ้าที่เป็นทั้งบ้านและพาหนะในเวลาเดียวกัน ขนาดเล็กฉลาดและเต็มไปด้วยเสน่ห์แห่งอิสระ และนี่คือรีวิวเต็มของ 2025 Tiny Camper Tricycle RV จากช่อง A Car Review รถเล็กแต่คุณภาพใหญ่ราคาย่อมเยาแต่ฟังก์ชันครบเหมาะสำหรับคนที่รักอิสระและการเดินทาง อย่าลืมกดไลค์กดติดตามและคอมเมนต์บอกเราหน่อยว่าคุณคิดอย่างไรกับรถบ้านสามล้อคันนี้ มันคืออนาคตขององค์การแคมปิ้งหรือเป็นเพียงคอนเซปต์เฉพาะกลุ่ม ขอบคุณที่รับชมแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าจากช่อง A Car Review